ช่วงนี้หากินแต่กับ ป่ายางป่าอ้อยป่ามันครับผม โซนนี้เขา หลักๆก็ มันอ้อยยางนะครับ ส่วนข้าวนี่น้อยมากทำไว้กิน อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวฝนลงเขาก็จะกรีดอีกนะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ไป ฝุ่นตลบเลยครับ นางงาน ดำกรีนบาตุง คลิปนี้ซูมเอาดีกว่านะ นี่ นายหน้ารับมา200 บาทนะครับ ใกล้ๆ วิ่งระยะ200 เมตร รถดำ80 บาท แจ๋วเลยครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับใกล้ๆเลย อากาศร้อนจัดเลยครับ สงสารเครื่องยนต์มากเลย สอนอ คิดดูว่าเครื่องยนต์มันทำงานแบบทั้งวันอ่ะมันจะขนาดไหนเนาะ นี่ฝั่งนี้อ้อยครับ ฝั่งนี้มัน เททำอะไรตานี่เททำอะไรครับ
ที่
ฮะ
ทำ อะไรดีทำหน้าหรือทำอย่างพวกนี้บางตำนี่
อ๋อตรงนี้มันต่ำ เอาไว้ทำนาป่ะ โอ้
มัน
ปลูกมันข้างบนปลูกมัน อันนี้ทำนาไว้ขายไว้กิน โอ้ อันนี้ที่ตาเลยป่ะ
ฮะ
ที่ตาเลยเอากี่รถดิ เอากี่รถ
จักโอ้
เอา
ใช่
โบกเลยตาโบกเลย โอ้ แซกผมเซอร์ โอ้ เจอร่องมันแบบนี้ก็ อันตรายอยู่แนบ กินหมูของแท้ หอดลอยรถบ่ตาตรงนี้ เอาบ่ลอยรถ
ยังไงเนี่ย
นี่
ไม่ใช่
อ๋อ โอ้คันนี้เร่งจนแบบยกแทบไม่ไหวอะดูปั๊มน่าจะไปแล้วเนี่ย ลมรั่วด้วยนั่น ลมรั่ว ตอนเปิดช็อปนี่ลมรั่วครับ เที่ยวเท่าไรตาเนี่ย เที่ยวกี่บาท200ป่ะ
รู้
โอ้ โอ้ครับ
ใช่
โอ้ต้องถามพี่ชายเนาะ น่าจะ200ครับ200ดัน เอา70เที่ยวครับ ครบแล้ว
เริ่มเทแล้ววะ
เทแล้ว
กี่วันแล้ว
3-4 วันแล้ว อ๋อ เทสุดท้ายแฟนสวย ตาเอาตามงบบ่ ไม่เอาให้ครบร้อยเลย <laughs> หมดงบแล้วบ่ โทรตามแล้ว ไม่เข้าบ่อไปซื้ออะไรนะตะตุง
กาแฟ
ไอ้อะไรนะ
แม็ก
แม็กสายจมนะ
สายจม ตรงนี้มันมีขายนะน้องเปลือแต่มันวิ่งไปนู่นประมาณ10 กิโลมั้ง
โอ้ไปซื้อกาแฟ10 กิโล
หมดแล้วครับ ลุงดันไปเดี๋ยวผมจะดูก่อน ว่าดัน เรียบไหม
อ๋อนี่รถไถเจ้าของ เทอย่างเดียว200ผมนึกว่าเท200พร้อมดันโอ้ เททิ้ง200ระยะ200 เมตร ถึงหรือเปล่าหรอก นี่ เจ้างวงช้างครับเจ้างวงช้าง เอ๊ะผมสงสัยว่าเขาทำไมถึงทำเป็นงวงช้าง มันมีประโยชน์อะไรเอา คอมเมนต์มาหน่อยนะ หรือว่ามันไม่ติดคานหรือเปล่า ใช่ไหม ปกติมันจะเป็นคานล่างแต่เนี่ยมันยกขึ้นบนเป็นงวงช้าง มันอาจจะแก้ปัญหาตัว เวลาติดคานติดอะไรอ่ะเนาะ มีส่วนนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจหรอก ใครที่เซียนรถไถคอมเมนต์มาหน่อยครับ รุ่นอื่นไม่เห็นทำงวงช้างเลยนะ แต่คูโบต้าทำครับ7 2 14โอ้มาแป๊บเดียวรับไป 14,000เดี๋ยวไปดูบ่อดินกันอีกนะครับ ตอนนี้ย้ายไปที่งานเที่ยวไกลๆแล้ว งานใกล้หมดไปแล้ว ครึ่งวัน อันนี้จะได้ตัดหรือเปล่าเนาะนี่ จะปิดหีบแล้วด้วยนี่ <coughs> จุยนะคะ โอ้ โอ้ลอกเอาหน้าดิน นี่มีโรยไว้ก่อนครับเผื่อมาเอารอบหลัง อาชีพนี้ต้องล็อกบอไปเรื่อยๆครับ <laughs> แต่บางทีล็อกก็ไม่อยู่นะ ทำทางไว้ก็เสร็จเจ้าอื่นมาเอาเหมือนกัน อุตส่าห์ทำทางไว้ <laughs> บางทีเรามาไม่ได้เขาก็ เอาไปได้ครับ บางทีเราย้ายมาทำทางวิ่งไม่ได้ เสร็จเจ้าอื่นเหมือนกัน นะครับ ลงทุนทำทาง ก็ไม่ได้ขุด โดนมาแล้วไป ทีมงานไหนเคยโดนมั่ง <laughs> ทีมงานผมโดนมาแล้ว มาแล้วแม็กสายจมครับวิ่งไปซื้อกาแฟประมาณ20 กิโลครับ เอ้ยเขาวิ่งงานวิ่งไปซื้อกาแฟว่ะแม็ก เถ้าแก่รวยเลยนี่ <laughs> มา หยอกหยอกเด้อพูดหยอกเฉยๆอย่าโกรธกันนะ <laughs> นึกถึงสมัย โอ้สมัยวิ่งดินเนาะสมัยตอนนั้นเสี่ยตินน่าจะมีมาร์คทรีอ่ะ แล้วไปวิ่งงานอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับ แถวละหานทรายนี่แหละนะครับ โอ้ คือเกือบมีเรื่องกันอ่ะมีเลยแหละมีเลย นะครับไป แย่งบ่อดินกัน พวกผมย้ายไปลงปุ๊บ อีกทีมย้ายไปลงปั๊บ ประสานงาชนกันเลย นายหน้าพาไปลง เจอบ่อดินเดียวกันกับอีกทีมหนึ่งอู้มีเรื่องกันเลยครับ โอ้คิดดูว่าอีกทีมหนึ่งนี่ไปหาเรื่องนายหน้าถึงบ้านเลยอ่ะเอา พวกผมย้ายไปลงแต่เช้าเนาะ พอย้ายลงถึงปุ๊บเขาก็ย้ายมาพอดีเลยโอ้โห ไหนกาแฟ ขึ้นไปแล้ว โอเค สมัยนั้นนี่โอ้ เล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าเจออะไรมามั่ง ใช้ลืมเลยรถตะตุงนี่ระบบดีมากครับ แล้วเจ้าของเขาก็ดูแลดีด้วย ไป แม่คันนี้ถ้า ขายสัก50นี่น่าซื้อนะเนี่ย ขายหรือเปล่าเนาะ50เนี่ย
ไม่ได้เฮ็ดคู่นี้เนาะ
เอกลักษณ์ของฮีโน่เลยนะเบรก ไอ้ข้างๆนี่วัดป่ะป๋า
ไหน
เนี่ยวัดเหรอ เนี่ยวัด
วัด
โอ้ เอากี่เที่ยววัดจะเอากี่เที่ยว
10
10โอ้เดี๋ยวคุยกับ เฒ่าแก่เลย ขึ้นรถไปเมื่อกี้10 เที่ยว งานมันงอกอย่างนี้แหละ เรียกงานงอก เดี๋ยวต้องโทรบอกตะตุงแหละวัด10 เที่ยว เดี๋ยวป๋ารออยู่นี่แหละเด้อ
ครับครับ
ไหนหมามันอยู่ตรงไหน
รู
หมาวัดป่ะ
หมาวัด รูนู่น
มันอยู่ในรูเลยเหรอ
ตั้งรูอยู่
อ๋อ โอ้งานเยอะอยู่ครับงานเยอะอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะย้ายไปลงถนนน้อย ใกล้ๆโทนหนึ่งแหละ
เสร็จบ่มื้อนี้
ดินสวยมาก ฮะ
เสร็จไหม
สระนี้นะ ไม่เสร็จหรอก
วันนี้นะ
ครับ วันนี้เขาจะย้ายแล้ว
ถูกไว้
อันนี้โครงการขุดสระเลี้ยงปลาป่ะ
เลี้ยงปลา
โอ้
อันนี้เขาก็จะขุดดิ
อ๋อตรงนี้ก็จะขุดเหมือนกัน ทำไมไม่ปลูกอ้อยปลูกอะไรปลูกมันนะ
โอ้ก็ยังว่าดิ
ขุดสระเลี้ยงปลามันจะ
บนก็จะลงยาง
ได้อยู่บ่มันจะ ไม่ใช่จะมีคนมาขโมยกินบ่
จะทำกระท่อมเอง
อ๋อ มันอยู่ไกลเด้ โจรเยอะ <laughs> ขโมยแม้กระทั่งปลา พวกพรานเยอะครับพรานล่าปลาเยอะครับอันตราย ถ้าเลี้ยงปลาแล้วมาดูแลก็เกลี้ยงสระครับ โอ้พี่ภาคนี่ รถดีสะอาดตลอดเลยนะ โอ้ รถไม่มีเปื้อนเลยขับรถนี่ ยอดจริงๆเลย ขับดีฝีมือดีดูแลรักษารถดีซ่อมเองเป็น <laughs> แจ๋วเลย ได้หมดเลย แล้วก็ไม่เคยที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอู้งานนะครับคือทำเที่ยวให้เท่าแก่ ตลอดนะครับคือแบบ คือไม่อู้อี้ไม่จอดที่จอดเที่ยวอ่ะ เออทำงานของแกเสมอรึมไปนะ คนแบบนี้สุดยอดเลย ไป ไม่มีหัวมงหัวหมอครับพี่ภาคนะครับ ถ้าได้คนขับแบบนี้โอ้เท่าแกนี่ สบายใจได้เลยครับ โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ